สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันกับครูปูอีกแล้วนะคะ ครูปูจะมาทำคลิปนะคะ part two นะคะ วาดน้องช่ายสวี่คุณกันต่อนะคะ เพื่อให้ออกมานะคะ เรียบร้อยนะคะ เพื่อให้ทุกคนจะได้เห็นกันชัดเจนนะคะ ครูปูก็จะมาเพิ่มเติมนะคะ วาด ให้เสร็จนะคะ ระบายผมนะคะ พอดีคลิป ตัดไปนะคะ ครูก็จะมา วาดให้ชมกันต่อนะคะนะคะ เราก็จะมาวาดเสื้อผ้า แต่ครูปูจะต้องใช้ cotton bud เอ่อขออภัยค่ะ paper stump นะคะ ในการเกลี่ยนะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ เพื่อให้รวดเร็วขึ้นนะคะ เพราะว่า cotton bud นะคะจะ ก้านเล็กนะคะ จะระบายไม่ถนัดนะคะ ดังนั้นนะคะครูปูก็ มา เกลี่ยแสงเงานะคะด้วย paper stump นะคะ ครูก็อยากให้ทุกคนนะคะมี paper stump ไว้ในครอบครองนะคะ สำหรับการเกลี่ยแสงเงานะคะ หาซื้อได้นะคะ มีหลายยี่ห้อนะคะ มีหลากหลายยี่ห้อนะ เห็นไหมคะ เราจะเกลี่ยได้ ง่ายขึ้นนะคะ นะคะครูก็จะมาลงแสงเงานะคะ ให้ชัดเจนนะคะ ทุกคนจะได้เห็นภาพที่สำเร็จ ชัดเจนนะคะ นี่นะคะ ก็จะมา ระบายให้ดูกันนะคะ ก็ใช้ paper stump นะคะ ตัวช่วยสำคัญนะคะ ในคลิปแรกนะคะ ครูปูใช้ cotton bud นะคะ แต่ว่าเวลาเกลี่ยในพื้นที่ที่ กว้างๆนะคะ เราก็จะต้องใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ จะทำให้เราเกลี่ยได้ รวดเร็วนะคะ แสงเงานะคะ นี่นะคะ เป็นการเกลี่ยแสงเงานะคะครูก็มา เกลี่ยแสงเงาให้ชมกันนะคะ ดูกันนะคะ เป็น part two นะคะ มาต่อกันนะคะ อยากให้วาดออกมานะคะ ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ดังนั้นก็ครูปูได้แนะนำวิธีการกะระยะห่างอะไรแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาลงแสงเงาให้ชัดเจนกันนะคะ ขาวเทาดำนะคะ ลงแสงเงาขาวเทาดำให้ชัดเจนนะคะ โดยครูปูจะใช้ paper stump เป็นตัวช่วยนะคะ แล้วก็ ยางลบดินน้ำมันนะคะ ครูปูก็มาพันปลายไว้นะคะ เอามาช่วยใน part two นะคะ เพื่อให้งานออกมาสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ อุปกรณ์นะคะ สามารถช่วยผ่อนแรงเรานะคะ ในการวาดรูปได้นะคะ ดังนั้นทุกคนก็ควรจะมีนะคะ paper stump นะคะ หาซื้อมาไว้ใช้เลยนะคะ ใช้ได้นานนะคะ สำหรับเกลี่ยแสงเงานะคะ paper stump นะคะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ เราลองเลือกซื้อกันดูนะคะ นี่ครูก็จะมาระบายแสงเงาให้ทุกคนนะคะ ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ แสงเงาขาวเทาดำนะคะ ครูก็จะระบายฝนด้วยดินสอก่อนนะคะ แล้วก็ลาก ระบายนะคะ ระบาย นี่นะคะ ตรงช่วงผมเราก็ระบายไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ครูปูไม่ค่อยวาดผมให้เสร็จเท่าไหร่นะคะ เวลามาแนะนำวิธีวาดนะคะ เดี๋ยวครูปูจะลองเอ่อใช้นะคะ ยางลบนะคะ ปาดออกนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่สำคัญนะคะ สันจมูกเนี่ยจะตรงนี้สันจมูกนะคะ แล้วตรงนี้ก็เน้นให้เข้มเลยนะคะ ที่ครูปูแนะนำไปนะคะ จะได้ออกมานะคะ ใกล้เคียงนะคะ กับช่วงคิ้วนะคะ เราก็ใช้ยางลบนะคะ ลบส่วนที่เป็นช่องว่างของเนื้อนะคะ เนื้อผิวหนังนะคะ ผิวหน้านะคะ ตรงนี้ก็ลบออกนิดนึงนะคะ เราค่อยๆ เอ่อ สังเกตรายละเอียดนะคะ เก็บรายละเอียดนะคะ ตรงนี้ครูปูลงไปนะคะ ตรงนี้ก็ คือต้องกล้าที่จะลงนะคะ กล้าที่จะลงแสงเงานะคะ ตอนแรกเราวาดใหม่ๆ เราจะไม่ค่อยกล้าลงแสงเงากันนะคะ ภาพเลยไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นนะคะ พอเราฝึกวาดไปนานๆนะคะ เราต้องกล้าที่จะลงเส้นให้หนักนะคะ ขึ้นมานะคะ ก็จะได้ภาพที่คมชัดแสงเงาชัดเจนนะนะคะ เราอันนี้นะคะ ก็ลากปลายดินสอมานะคะ เป็นผมนะคะ ช่วงผมตรงนี้ก็เป็นแสงเงาที่เป็นน้ำหนักเทานะคะ ตรงนี้เราเน้นเลย เน้นเข้มนะคะ อันนี้เป็น part ทู นะคะ ครูปุ๊กก็เลยมาวาดให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ต่อเนื่องกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำเข้มใช่ไหมเข้มแล้วก็เราก็ ลากตรงนี้นะคะ ช่วงจมูกนะคะปลายจมูกมนนะคะ ก็ ใช้ยางลบปัดออกหน่อยนะคะ ช่วงที่เป็น ช่องว่างนะคะ เราก็ใช้ยางลบนะคะปาดนะคะ ระบายเข้มไปเลยนะคะช่วงผมที่เข้มนะคะครูปุ๊กก็ กดถ้ากดหนักก็ หักนะคะแต่ไส้แข็งมากเลยนะคะ กดหนักก็ไม่ค่อยหักเลยนะคะ ดีมากเลยสำหรับนักเรียนนะคะเพราะว่าเด็กๆชอบเขียนหนังสือกดใช่ไหมคะเขาก็ยังบังคับน้ำหนักมือไม่ได้นะคะเขาก็เลยออกแบบมานะคะครูปุ๊กคิดว่าเขาเลยออกแบบมา ให้ อืมไส้ดินสอแข็งหน่อยนะคะ เลยไม่ค่อยหักนะคะก็ลองดูนะคะใช้ดินสอนะคะ เอช บี ธรรมดานะคะ สร้างสรรค์ผลงานออกมานะคะ อืมนะคะครูปุ๊กก็พยายามจะวาดให้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ คลิป ที่สอง part สองนะคะก็มาใส่รายละเอียดนะคะเราก็มา ระบายเลยนะคะ ระบายเสื้อผ้าให้เข้มขึ้นเลยนะคะ ตามทิศทางนะคะ ครูปูจะไม่วาดสร้อยคอนะคะ นะคะ อันนี้เราก็ ระบายให้เข้มเลยนะคะ ตาม สีของเสื้อผ้านะคะ เป็นสีดำนะคะ ขออภัยนะคะเสียงมอเตอร์ไซค์ ผ่านนะคะ นี่นะคะเราก็ ระบายตาม รูป คอเลยนะคะ ส่วนผมนะคะ ก็ลงไปเลย ครูปูก็จะมา วาดให้ ทุกคนดูกันนะคะเพื่อที่จะ ลองไปฝึกกันนะคะก็ ทำตามคำขอนะคะจากคอมเมนต์นะคะให้ครูปูได้ แนะนำวิธีการวาดนะคะ ช่ายสวี่คุณนะคะ ครูปูก็ไม่ได้รู้จักนะคะแต่ว่า ลองเสิร์ชหาใน Google ดูนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ปกติจะรู้จักนักร้องเกาหลีนะคะมากกว่านะคะ จากหลานนะคะ <laughs> หลานชอบนักร้องเกาหลีนะคะ ก็เลยพลอยรู้จักไปด้วยนะคะ อืม นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปุ๊กก็มาเก็บรายละเอียดนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ได้ฝึกฝนกันนะคะ เน้นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมานะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ผมนะคะ ก็ระบายไปเลยนะคะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นผมออกมานะคะ อืม นะคะ ระบายช่วงนี้นะคะ ออกมานะคะ ต่อเนื่องกันตรงนี้นะคะ วันนี้ครูปูไม่ได้วาดสร้อยให้ดูนะคะ ก็จะมาวาดแค่ใบหน้าและเสื้อผ้าก็พอนะคะ เน้นเลยนะคะ ตรงใต้คางเนี่ย เพื่อผลักน้ำหนักคอขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ครูปูก็มาวาดให้ดูเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ต่อเนื่องเป็น part ทู นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ลองไปฝึกฝนกันดูนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ